พบกับรายการ แอล จี ที ไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกมแฮกนะครับ เป็นเกมคล้ายๆบน พี ซี เลยนะครับ ไม่ต้องซิงก์กับอะไรนะครับ กดกลับเลยนะครับ นะครับ จะแฮกเงินนะครับเนี่ย เออเออเออแป๊บเดียวนะ ให้กดที่ Play Game นะฮะ ผมได้ทำ ยู เอส เอ นะฮะ อ่า แล้วก็เซิร์ฟ นะฮะ Play หรือเปล่าวะ เล่นเพื่อน ช็อปเนี่ยฮะ เป็นที่ซื้อของฮะเนี่ย ให้กดตรงอ่าลูกศรสีขาวนะฮะมาเลือกซื้อปืนนะฮะ เลือกปืนนะฮะ กดที่เซิร์ฟ เน็ตสมัครก็เล่น เล่นไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเน็ตไม่แรง อ่า เอา เอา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 นี่ครับ ด่านที่เขาไม่ไม่ไม่ให้ใช้อันปืนฮะ เห็นแล้วฮะ เอ้าฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม อ้าว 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 อะไรกันเนี่ย กดครับ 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 อืม เห็นไหมฮะ เล่นไม่เป็นไรสักไหร่ อ่ะ เซิร์ฟ อ้าว ต่อไปครับ อ่าสองนาทีแล้ว อ้าว น้ำเงินครับ แดงก็ได้ นี่ฮะ นี่ฮะ ยิง นี่นะ นี่นะ นี่ฮะ ยิงกันไปฮะ ยิงกันไปฮะ sniper อ้าว นี่ฮะ โอ้ ต้องเล่นด้วย Wi-Fi ฮะ จะเล่นได้ดีกว่านะครับ กด ก่อนไว้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Yeah.